ผ่อนหน่อยเหยียบคลัตช์หน่อยเหยียบคลัตช์หน่อยผ่อนนิดนึงผ่อนนิดนึงมาตอนนี้เร่งต่อได้ไหมเร่งต่อได้ไหมก้องฟ้าโอ้โหตอนนี้แชมป์ฝ่ายน้ำเงินโอ
โอ้โอ้ เป็นไปได้ยังไง โอ้อะไรเนี่ยฤาษีขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกมาอีกแล้วเป็นไปได้ยังไง โอ้โหใครจะคาดคิดโอ้ฮิรันม้วนแผ่นดินทีเดียวเลย โอ้โห ร้อยละหนึ่งร้อยละหนึ่งโอ้โหดูอีกทีหนึ่ง ปังนี่แหละครับโอ้โหฮิรันม้วนแผ่นดินทีเดียวไม่เหลียวแลเลยทีเดียวโอ้โหฤาษีขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกกลับมาอีกแล
โอ้
ว
แอนตาซินด้วยนะครับแอนตาซินคุณจิ้นเจเจครับ